ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ 400 ไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณแม่ปลานะคะ แม่ปลามาเปล่าคะ แม่ปลาเห็นพ่อกับแม่เปล่า <laughs> พี่จิ๋มมา <coughs> เห็นพ่อกับแม่ไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณหัวใจส้มหนึ่งดวงนะคะ คุณใบหม่อนรักพ่อแม่ ขอบคุณค่ะ พ่อทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ
อืม
แม่ก็ทานอิ่มแล้ว แม่ทานขนมจีนหลังบ้านอิ่มแล้ว เดี๋ยวมันใส่เม็ดฟูนะ เม็ดฟูใส่
จะกินอะไร
ละละ
ตอนนี้จะกินอะไร
ฮะ เดี๋ยวจะละลายเม็ดฟูให้
อืม
เม็ดฟูละลายเสมหะไง แม่เครื่องแม่เปิดยัง เปิดอยู่ปะ เครื่องแม่เปิด TikTok ให้หน่อยนี่ ต่อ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 
เมื่อกี้หอนหอนไหมเหรอ
ก็แม่เปิดเสียงอ่ะ มันหอนต้องปิดเสียง
ฮะ
ต้องปิดเสียง
ทำไม
เอามานี่มา เอามานี่มา
มันบอก
เอา ปิดเสียง เดี๋ยวปิดเสียง ถ้าเปิดเสียงมันจะหอนมันจะร้อง
วันนี้จะกินยาเหรอ
ละลายเม็ดฟูอยู่ ยาหลังอาหารจะกินกับกล้วยหรือเปล่า 3 เม็ดครึ่ง
กล้วย
ถ้ากินกับกล้วยก็บี้กล้วย ฮะ
กล้วย
อ่ะ กล้วยเนี่ย
ยาเนื้อ
3 เม็ดครึ่ง สวัสดีค่ะ
คนลำปาง ใช่
พ่อทานข้าวอิ่มแล้วนะคะกำลังขยำกล้วยไว้กินกับยายหลังอาหารนะคะ
วางเลย วาง
เอาไม่ใส่ถ้วยเหรอ
เลย ฮะ อ่า
นี่ไง เอา จะหยำอีกเปล่า ไม่หยำแล้วนะ ไม่หยำเด้อมือเช็ดมือ เดี๋ยว เดี๋ยวรอสักครู่ อ่ะ ช้อน อ่ะ จะหยำกล้วยเหรอ อ่ะ หยำมา ดูยาย่ามอง
จะกิน
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้าจอเข้าใจให้นะคะ พ่อกำลังขยำกล้วยไว้กินกับยา ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวลงไลน์แล้วจะติดตามกลับนะคะ
ไม่เสียงโป๊ะ
ฮะ
ไม่เสียง
อะไร
เบาเสียง
เบาเสียง พอแล้วมั้ง พอยัง <laughs> สวัสดีค่ะ
กินน้ำอ่ะ
กินเม็ดฟูนะ กินน้ำเม็ดฟูนะ เดี๋ยวเช็ดมือ ลุกขึ้นมาดิ กินได้เหรอ นอนเงี้ย
เออ
นอนงี้กินได้เหรอ
ลุกมา
ลุกไหวไหม
เดี๋ยวน้ำไม่ได้
ลุกไหว
เดี๋ยวน้ำไม่ได้
ฮะ อืม